นี่ไง
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแควใหญ่
ตรงไปเลย ตรงไปเลย
ใจเย็น
ระวังซ้าย
มาแล้วชุมชนปิ่นทอง
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายไปยังซอยนิวซีแลนด์
รถทัวร์มาแต่ไสนี่คือมันหลายแท้
มาจะท่องเที่ยวเนี่ยนะสะพานข้าม แม่น้ำแควมันมีแล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยนิวซีแลนด์
โอ้
ไปทอดหาดใหญ่มาขายถึงเมืองกาญเลยเหรอ นี่เด้นะ
อีกสองร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
นี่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 เราไม่รู้ว่าต้องจอดที่ไหนเราก็จะมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จอดข้างใน โอ้รอฟท เรามาถึงแล้ว
มันต้องมีที่จอดอีกสิ
วนได้นี่มาเลย
ฮะ
นู่นไงข้างหน้ามันก็วิ่งไปได้จอดแถวนี้ได้
เดี๋ยวให้ดูก่อน
โอ้น้ำลง
น้ำลงเยอะเลย ตรงนั้นเป็นท่าน้ำ
น้ำลงเยอะเนี่ย
อืม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยววันนี้ขอนำพาท่านผู้ชมมา ท่องเที่ยวกันครับผม ตอนนี้นะปลาหมึกกับน้าปลาเล็กอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้ว ยังมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวกันเรื่อยๆครับผม สวยงามตอนนี้แม่น้ำแควในยามเย็น สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำแคว ที่ จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับนะนะนักตกปลานะปลาหมึกก็มีบรรยากาศของการตกปลามาฝากนะครับ นี่ครับครั้งแรกของน้าปลาหมึกนะครับ แต่ก็เคยผ่านไปผ่านมาอยู่แต่ไม่ได้แวะทักทีรอบนี้ก็เลยแวะมาชมครับผม สวยครับแล้วก็บรรยากาศคึกคัก สวยงาม และ และจุดนี้ก็คือจุดไฮไลท์ครับผม จุดที่รถไฟจะวิ่งมาแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งมาฝั่งไหนนะครับ ก็ จะมีนักท่องเที่ยวเดินบนทางรถไฟ เราไม่รู้เขาปิดเวลาไหนหรือว่าเปิดเวลาไหนวิ่งผ่านเวลาไหนเหมือนกัน แต่ว่าเราได้มาชมแล้วเราต้องข้ามไปดูได้ ทางรถไฟข้าม สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ใช่แล้ว
และตรงนี้ก็คือประกาศ การรถไฟแห่งประเทศไทยห้ามนำจักรยานหรือจักรยานยนต์มาขับขี่ บนสะพานหากเกิดเหตุอันตรายการรถไฟจะไม่รับผิดชอบการรถไฟแห่งประเทศไทย
ภาษาอังกฤษอ่านว่า
ภาษาอังกฤษอ้าวอ่านไม่ออก
<laughs>
ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศยามเย็นสวยงามมาก บรรยากาศตอนนี้เกือบจะห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ก็ฟ้าขมุกขมัวนะครับไม่มีแดดนะครับ น้าปลาหมึกก็เลยพาน้าปลาเล็กออกมาเที่ยวนะครับจาก ที่บ้านที่พักของน้าปลาหมึกมาถึงที่นี่ก็ เกือบสองร้อยกิโลนะครับผมแต่ว่า บรรยากาศวันนี้คือน่าเที่ยวมากๆนะครับ วันนี้มียายมาขายปลาบนสะพานนะครับ มา หันหน้ามา โอ้รถไฟจะมาแล้วครับ นี่เราจะได้ และตรงนี้ก็จะคือที่หลบนะครับที่หลบไว้ให้รถไฟวิ่งมาใช่ไหมใช่ไหม เราอยู่ตรงนี้ได้ใช่ไหม เราจะอยู่ตรงนี้ได้นะ โอ้วิวสวยมากแบบว่าสวยจริงๆนู่น นู่น นี่มีเรือมาด้วย หันมองเรือหันมองเรือ สวยจริง รถไฟกำลังจะมาแล้ว เสียวไส้เลย จะให้ยืนบนสะพานไม่ได้ ห้ามยืนเส้นแดง
ได้ยืนได้
ระวังร่วงนะสะพานจะดับ
มาแล้วมาแล้ว
แพ้แพ้ แพ้ อ๋อนู่นมาแล้วครับ รถไฟมา ฝั่งโน้นหรือเปล่า ดูแค่แค่แค่ โอ้
ไหน
รถไฟเสียงมาแล้ว
มาทางนี้ค่ะ
โอ้รถไฟมาฝั่งนี้นะครับ นี่เราได้เห็นของจริง
มันมาแล้ว นั่นไง
รถไฟข้ามแม่น้ำแคว รถไฟข้ามแม่น้ำแควมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะเลยเส้นแดงนะครับเส้นแดง มาแล้วเสียดายเราไม่ได้ เสียดายเราอยู่ตรงนี้ในกลาง ไม่เป็นไรครับ อ๋อเขาจะมาจอดตรงนั้นเป็นสถานีใช่ไหม
ใช่มันสถานี
ข้างล่างก็มีแพนู่นแพท่องเที่ยว สวย ตรงนี้วันนี้เราจะได้เจอไฮไลท์กันหลายอย่างเลยนะครับผม
พี่บอกยื่นแล้วหนูจะถ่ายแล้ว
สวยงาม
แพ้แพ้
สวยงามจริงๆอยากให้ได้มาเห็นครับบรรยากาศยามเย็น อ่ารถไฟก็จะค่อยๆเคลื่อนมาอย่างนี้นะครับ เขาจะไม่ค่อยขับเร็วนะครับ ก็มีคุณยายขายปลาที่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวก็หลบแล้วครับหลบเข้ามาในเส้นแดงแล้ว ตรงนี้คือเส้นแดงที่ห้ามนะครับผมนี่นะครับ นี่ฝั่งทางนี้ เราก็จะได้ถ่ายได้เห็นชัด มาแล้วรถไฟมาแล้ว เป็นโชคดีของน้าปลาหมึกกับน้าปลาเล็กและของเรานะครับที่ได้เห็นรถไฟมาพอดี นะ บนปูนบนปูน สวยมาก เป็นบรรยากาศที่กำลังสวยเราก็จะถอยเข้ามาเรื่อยๆ ถอยเข้ามาถอยเข้ามา นี่ ได้เห็นมันใกล้ๆเลย แน่นะปลาเล็กอยากออกกล้อง <laughs> โอ้ แต่ก็เสียวๆอยู่นะ ยาวอยู่ครับ
มาถือให้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถือให้ตอนรถไฟผ่านมาเร็ว
ไม่ต้อง
ไป
อ๋อรถไฟสายนี้ใช่ไหมที่จะวิ่งไปน้ำตก น้ำตกไซโยกเนาะ
ไปยืนตรงนั้นนะหนูถ่ายให้
รถไฟ พานา มันรอบแรก สวยงามจริงๆครับผม ก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ประเทศไทยเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะและสวยงามอย่างมากมาย รู้สึกตื่นเต้น และได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งครับผม ไปที่นู่น นี่เป็น ไฟ ร่วงนะ ที่นี่สูงเสียว เป็นแพด้วยเหรอ เราตกปลาได้ด้วย น้ำค่อนข้างไหลแรง
แรงอยู่
โอ้มีเรือเรือวิ่งในน้ำด้วยครับนู่น เรือแพ สวยงาม สำหรับตัวนี้ก็ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรา เดินข้ามไปฝั่งโน้นนะครับรถไฟมาเที่ยวหนึ่งแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งเที่ยวครับจากการสอบถามนะนะถาม พ่อค้า
ขาย
พ่อค้าขายน้ำมะพร้าว เขาบอกว่าจะมีรถไฟหนึ่งวันจะมีรถไฟไปสามเที่ยวแล้วกลับสามเที่ยวครับผมตอนนี้เลยเที่ยวสุดท้ายครับเที่ยวห้าโมงครึ่งนะครับจะเป็นเที่ยวสุดท้าย แล้วน้าปลาหมึกจะพาชมเที่ยวสุดท้ายก่อนจากลากันวันนี้นะครับ อย่างสวยงามนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆครับ สะพาน ทางรถไฟข้ามแม่น้ำแคว รู้สึกว่าจะเป็นอำเภอท่าม่วง กับอำเภอเมืองเนาะตรงนี้ ฝั่งสองฝั่ง คอแห้งน้ำครับ ไม่ดีเลยแต่ว่าไม่ดี มันตีขวางก็ถือคน ครับตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นรถไฟเที่ยวสุดท้าย ขาวิ่งเข้านะครับ โน่นครับผมมาแล้วครับรถไฟ แต่ว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวเต็มสะพานเลยสิครับท่านผู้ชม มาดูว่าเขาจะหลบกันยังไงนะครับ โน่น เทียบเลยเราก็เห็นไฟพอรถไฟมาถึงตรงสะพานสะพาน ทางรถไฟข้ามแม่น้ำแควสะพานก็จะเอาไม่ใช่สะพานสิรถไฟก็จะวิ่งช้าๆชะลอตัวลงนะครับ โอ้ครับเห็นไหมครับมาแล้วครับ สวยงาม เราจะมองเห็นนักท่องเที่ยว เราดูรถไฟกับเขาด้วย เขาด้วย อ่าเป็นยังไง ทุกคนก็อยากจะได้ภาพของรถไฟที่วิ่งมาบนสะพานนะครับ มาแล้วมาแล้ว โน่นมีคนวิ่งก่อนมาด้วย นี่ นู่นนู่น นู่นดูคุณยายเก็บปลาครับผม เป็นภาพอะไรที่ ตื่นเต้นและเร้าใจบางคนก็วิ่งเข้าไป เพื่อทักทาย ทักทายสะพานเนาะไม่ใช่ทักทายรถไฟ <laughs> ครับผมหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยววันนี้พาทุกคนมาดูรถไฟเวลาข้ามสะพาน สะพาน รถไฟข้ามแม่น้ำแคว อาจจะพูดกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละเอาน้องหมาน้องหมาน้องหมาข้ามถนนน้องหมาข้ามทางรถไฟ อ้าว อ้าวรถไฟก็บีบแตรไล่ <laughs> บีบแตรเฉยหน้า โน่นโน่นแสดงว่าเที่ยวสุดท้ายแล้วสิเขาถึงร้องบอกน่า น่า น่าเขาก็ทักทายเหมือนกัน นู่น เสียงแม่งดี ก็จะมีน้องๆของผู้ปกครองเสื้อสีแดงด้วยนะครับเสื้อสีแดงนะครับ
ไปมือไปยืนนู่น
มาแล้ว มาแล้วก็ไม่อยากกลับ เพราะสวยงามจริงๆนู่นดูคนเดินบนสะพานมีลงเล่นน้ำด้วย ครับตรงนี้ก็จะมาถึงที่จอดรถนะครับ จะเข้ามาฝั่งสะพานนะครับเลียบ เลียบมาทางรถไฟเข้ามา ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเป็นที่จอดรถกว้างขวางนะครับ มีรถนักท่องเที่ยวมีรถนำเที่ยวนะครับ ห้องน้ำมีทั้งภาษา จีนภาษาอังกฤษไว้คอยบริการครับผม ก็เล็กพาเที่ยวพาทุกท่านมาเที่ยวจนถึงขนาดนี้ สนุกไหมครับ <laughs> โอเคครับผมสวยงามประเทศไทย ประเทศไทยสวยงามจริงๆ